แบบ ตัวเดียว ทำไมอ่ะ อืม รำคาญเขาทำไมอะ ดวง ก็จาก95เหลือ55ใช่ ไปตรงนู้นนี่ อืม เขาข้ามไปฝั่งนู้นนะข้ามไปพี่จะตกน้ำตุยอีกปะวะ เขาก็ตามไปอยู่ดี <laughs> ไม่ไปละ <laughs> ก็ตามอยู่ดี <laughs> เหมือนเมื่อวานอ่ะมีน้องถามว่าพี่แจนลงไลฟ์แล้วพี่บอยไลฟ์ต่อไหมอ่ะ น้องน้องโอ ออกัสอ่ะ ถ้าพี่บอยไลฟ์ต่อผมจะไปดูแล้ว <laughs> เร็วมาก สีชมพูนำโชค แล้วสีชมพูนำโชค พูดไปเรื่อยว่ะ โอ้ อืม ทำคลิปแบบ10 นาทีได้กี่ตัว เล่นอะไรขนาดนั้นกี่โมงแล้วเนี่ย เวลากี่โมง อ๋อ อ๋อมันก็คือต่อวันเหรอ อืม อ๋อ ตอนที่ทำงาน อ๋อ งั้นตอนที่เขาทำงานเสร็จแล้วพี่ว่าเขาจะทำงานเสร็จช้ากว่านี้ ว่าตอนที่เขาทำงานเสร็จแล้วไง อืม <laughs> ได้ได้ได้ เราทำคลิปก่อนไหนๆอันนี้เราทำคลิปก่อนสัก15 นาที ดูว่าได้กี่ตัว สิบตัว มันคิดถึงวันที่30แล้วอะ สุดยอดไปละ <laughs> อืมใช่ และไอ้ที่รู้พาร์ทคูณสองเมื่อวาน ก็คือใช่แค่เอ้าเหรอเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอ้าจริงดิ โคตรคุ้มเลยนะ มันเป็นเดือนหรือเปล่า พาร์ทมันน่าจะเป็นเดือน อืม มันเป็นแหล่งมันเป็นแหล่ง เราตกไปแล้ว80ตัวไง มันเลยไม่ให้แล้ว อืม อืม เป็นเทพเป็นเทพ แต่ตอนนี้สรุปมังกรมาเป็น Exotic แล้วใช่ไหม เมื่อวานอะเวอร์ พักตีนานกว่าตกอีกอะ โอ้ยไม่ชอบเลยเวลาตกได้แล้วมันมาเกิดอยู่ใต้กระโปรงอะ เออ มันไม่ได้อะดีแล้วเรามีห่างบังไว้ เฮ้ยของอะไรอะ สวยจังอะ อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว เออ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ต้องไปจัดใหม่ในคอมอะกลัวกดผิดกดถูก กับปลา ไข่ดาวปลา โอเค ปลาที่ไม่รู้ว่าปลาที่เจิ้นให้ตัวไหนมันหายากบ้าง เออที่คุณคิวกับเจิ้นให้กลัวแบบว่าให้ไปแล้วเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคิดแทนเขาอีกไง ถ้าจะให้ไปขายก็ได้แต่เราคิดเยอะเอง เฮ้ยไกลล่าเกิด ไป พี่จะกระโดดข้ามน้ำไปได้ไหม โอเค ปลามันไม่หลุดแป๊บนึง เกือบตาย เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย กำลังโดดไปอยู่ อ้าว ก็เราอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วอ่ะ อ๋อ ไป โดดลงไป